อาร์เจนตินาประเทศที่อยู่ในอเมริกาใต้ นอกจากจะมีเนื้อที่อันกว้างขวางที่ส่วนใหญ่อยู่ในซีกโลกใต้แล้ว ก็ยังเป็นชาติที่มีนักฟุตบอลชื่อดังในระดับตำนานอยู่หลายคน เช่น ดิเอโก มาราโดน่าที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือลิโอเนล เมสซี่วีรบุรุษลูกหนังที่ยังคงโลดแล่นอยู่ในวงการเป็นต้น แต่ถึงอย่างนั้นประเทศนี้ก็ยังมีเรื่องราวอันแปลกประหลาดซ่อนอยู่ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลอีกด้วย ซึ่งบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์สามารถตอบคำถามได้อย่างสิ้นสงสัยว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นด้วยสาเหตุใด แต่บางเรื่องก็อาจจะยังเป็นปริศนาอันดำมืดต่อไป ซึ่งเรื่องราวอันเกี่ยวกับสิ่งประหลาดในประเทศอาร์เจนตินาจะมีเรื่องใดที่น่าสนใจบ้าง อับดุลจะเล่าให้ฟังครับ 1. เกาะที่เคลื่อนที่ได้ โดยปกติแล้วเกาะที่อยู่ในแหล่งน้ำ แม่น้ำ หรือในทะเลนั้น ก็น่าจะอยู่ในตำแหน่งเดิมเสมอ ซึ่งคงจะเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกาะนั้นๆกำเนิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ แต่เกาะดีไอหรือที่ภาษาสเปนเรียกว่า El Ojo กลับไม่เป็นเช่นนั้น เนื่องจากว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ เกาะดีไอมีลักษณะเป็นวงกลมอยู่ในแม่น้ำปารานาซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวเป็นลำดับที่2ในอเมริกาใต้ โดยเป็นรองแม่น้ำแอมะซอนเท่านั้น แม่น้ำปารานามีความยาว 4,880 กิโลเมตร ไหลผ่าน 3 ประเทศคือบราซิล ปารากวัย และอาร์เจนตินา ส่วนเกาะดีไอก็อยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำปารานา มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 120 เมตร และมีลักษณะเป็นวงกลมที่เกือบจะสมบูรณ์ มันสามารถหมุนไปมาอยู่ในผืนน้ำได้ โดยมีภาพจาก Google Earth เป็นหลักฐานสำคัญ ที่แสดงให้เห็นว่ามันเปลี่ยนตำแหน่งไปทุกวัน ส่วนผู้ที่ค้นพบเกาะดีไอก็คือนายเซอร์จิโอ เนอุสปิลเลอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์แนวไซไฟชาวอาร์เจนตินา โดยที่ในตอนแรกนั้นนายเซอร์จิโอตั้งใจที่จะใช้สถานที่บริเวณเกาะดีไอถ่ายทำภาพยนตร์แนวไซไฟ แต่เมื่อเขากลับมาที่สถานที่นี้อีกครั้ง เขาและทีมงานก็พบว่าลักษณะของเกาะมีการเคลื่อนที่ไปจากเดิม ทำให้เรื่องราวอันแสนประหลาดของเกาะดีไอเริ่มรู้ไปถึงบุคคลอื่นๆ นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาว่าเกาะดีไอนั้นน่าจะเกิดขึ้นมาจากพืชน้ำที่เกาะกลุ่มกันแน่น แล้วในเวลาต่อมาเกิดการกัดเซาะจนกระทั่งหลุดออกไปลอยอยู่กลางน้ำ เมื่อพืชน้ำเหล่านั้นโตขึ้นก็ทำให้เกาะดีไอขยายกว้างออกไปด้วย และกลายเป็นเกาะที่ลอยอยู่กลางน้ำดังเช่นในปัจจุบัน แต่บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่าเหตุใดเกาะแห่งนี้จึงสามารถเคลื่อนที่หมุนวนไปมาได้ ในปี 2016 นายเซอร์จิโอพยายามที่จะรวบรวมทุนเพื่อจะใช้วิทยาศาสตร์ไขความลับที่เกาะดีไอสามารถหมุนวนไปมาได้ แต่เขาก็ไม่สามารถหาเงินทุนได้เพียงพอ จึงต้องยุติโครงการนี้ไป และทำให้สิ่งนี้ยังคงเป็นความลับที่อยู่คู่กับเกาะมาจนถึงทุกวันนี้ 2. เมฆแปลกสีแดง หากก้อนเมฆสีขาวสะอาดตาที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่บนผืนฟ้าสีครามเปลี่ยนไปเป็นเมฆสีแดงที่เรียงตัวกันอยู่อย่างหนาแน่นในรูปทรงที่สุดแสนประหลาดแล้วก็คงจะทำให้ผู้ที่พบเห็นรู้สึกประหลาดใจและหวาดกลัวดังที่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2023 ก้อนเมฆบนท้องฟ้าของประเทศอาร์เจนตินาบริเวณเมือง San Luis ได้กลายเป็นสีแดงและเกาะกลุ่มกันอยู่ในรูปทรงที่น่ากลัวโดยมีลักษณะเป็นลูกคลื่นสีแดงก่ำและลอยต่ำลงมาใกล้พื้นโลก แม้ว่ากลุ่มเมฆเหล่านี้จะสร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวเมือง San Luis เป็นอย่างมากก็ตามแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาไขข้อข้องใจของชาวเมืองว่ากลุ่มเมฆเหล่านี้มีชื่อว่ากลุ่มเมฆแมมมาตัสมีรูปร่างคล้ายกับกระเป๋าที่เรียงกันอยู่อย่างหนาแน่นและห้อยอยู่กับใต้ฐานของเมฆแม่ซึ่งมักจะเป็นกลุ่มเมฆฝนคิวมูโลนิมบัสแต่ก็สามารถห้อยอยู่กับเมฆแม่ชนิดอื่นๆได้ด้วยส่วนชื่อแมมมาตัสมาจากคำว่าแมมมาในภาษาละตินที่แปลว่าเต้านม ถึงแม้ว่าการเกิดกลุ่มเมฆแมมมาตัสจะเป็นเรื่องปกติทางธรรมชาติก็ตามแต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันขึ้นมาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากธรรมชาติหรือไม่เนื่องจากเคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นที่เหนือท้องฟ้าของประเทศตุรกีและต่อจากนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นในประเทศนี้ 3. การระเบิดลึกลับ โดยปกติแล้วหากเกิดการระเบิดขึ้นในแหล่งชุมชนแห่งใดก็มักจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือการก่อวินาศกรรมจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดีแต่สำหรับการระเบิดที่บริเวณชานกรุง Buenos Aires ที่เป็นเมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินานั้นกลับเป็นเรื่องแปลกและนำมาซึ่งความสงสัยจากชาวเมืองและบุคคลรอบโลก ในวันที่ 27 กันยายน ปี 2001 ซึ่งทุกๆชีวิตกำลังดำเนินไปในเมืองหลวงของอาร์เจนตินาอย่างเป็นปกติแต่อยู่ดีๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นกึกก้องสร้างความตื่นตกใจและหวาดกลัวให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบและก็พบว่าการระเบิดในครั้งนี้มีบ้านถูกทำลายจนเสียหายอย่างหนักไปหนึ่งหลังรวมถึงรถยนต์อีกหลายคันซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่อไม่พบกับสาเหตุที่แท้จริงของการระเบิดลึกลับในครั้งนี้ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิต1ศพและบาดเจ็บ7คน มีการตั้งสมมติฐานของการระเบิดในครั้งนี้ว่าเกิดจากอุกกาบาตหรือไม่ก็เศษชิ้นส่วนจากดาวเทียมที่หมดอายุแล้วตกลงมาจากห้วงอวกาศเนื่องจากก่อนที่จะมีการระเบิดเกิดขึ้นนั้นมีผู้พบเห็นลูกไฟดวงโตตกลงมาจากท้องฟ้าแต่สมมติฐานนี้ก็นำไปสู่ปัญหาต่อไปเนื่องจากหากเป็นการระเบิดเพราะมีอุกกาบาตหรือชิ้นส่วนของดาวเทียมตกลงมาจริงๆแล้วเหตุใดจึงไม่มีเพลิงไหม้เกิดขึ้นในบริเวณที่สิ่งเหล่านั้นตกกระทบกับพื้นโลก 4. ลูกไฟประหลาดที่เมืองซานติเอโก ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 21 เมษายน ปี 2003 ในขณะที่ชาวเมืองซานติเอโกหลายคนยังคงหลับไหลกันอยู่ อยู่ดีๆก็มีชาวเมืองบางคนมองเห็นแสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นมาบนผืนฟ้าสีดำในลักษณะที่เป็นลูกไฟดวงใหญ่พุ่งลงมาอย่างพื้นโลก แต่มันก็ค่อยๆหรี่แสงลงจนกระทั่งดับไปในที่สุด เหตุการณ์ในครั้งนี้สร้างความตื่นตกใจให้กับชาวเมืองซานติเอโกเป็นอย่างมากจนกระทั่งมีการแจ้งไปยังตำรวจและหน่วยกู้ภัยในท้องถิ่นเป็นจำนวนมาก เนื่องจากพวกเขากลัวว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้จะทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากปรากฏการณ์ในครั้งนี้ หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ผ่านพ้นไปแล้ว ทางสมาคมอุกกาบาตอเมริกันก็ได้ออกมาแถลงข่าวว่าลูกไฟประหลาดที่เกิดขึ้นเหนือเมืองซานติเอโกนี้น่าจะเป็นอุกกาบาตที่ผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกและตกลงไปในมหาสมุทรจึงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายกับสิ่งใดๆบนโลก แต่พวกเขาก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามันตกลงไปที่ตำแหน่งใด 5. พีระมิดปริศนากลางที่ราบเกลือ หากกล่าวถึงพีระมิดแล้ว มหาพีระมิดกิซ่าในอียิปต์รวมถึงพีระมิดของชนเผ่าโบราณมายา ก็คงจะปรากฏขึ้นมาในความคิดของทุกคน แต่ในประเทศอาร์เจนตินาก็มีพีระมิดเช่นกัน โดยเป็นพีระมิดที่มีความแตกต่างจากพีระมิดในประเทศอียิปต์และของชาวมายาอย่างชัดเจน แม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาเช่นเดียวกันก็ตาม พีระมิดในประเทศอาร์เจนตินาหรือที่มีชื่อเรียกว่าโคโนเดออาริตาตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวที่ซาราเดอเอริซาโรซึ่งเป็นที่ราบเกลือขนาดใหญ่อยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ นาเกลือแห่งนี้ใหญ่เป็นอันดับ 6 ของโลก และมีเนื้อที่ประมาณ 1,600 ตารางกิโลเมตร ส่วนพีระมิดก็มีความสูงประมาณ 122 เมตร ซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าพีระมิดโคโนเดออาริตาน่าจะเกิดขึ้นจากการปะทุของภูเขาไฟขนาดเล็ก แต่ยังไม่ทันที่ลาวาจะพุ่งทะลักออกมาจากใต้พื้นโลก มันก็หมดพลังลงก่อน พื้นดินที่ยกตัวสูงขึ้นมา จึงมีลักษณะคล้ายกับพีระมิดเช่นนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็มีนักวิชาการบางกลุ่มมีความเห็นแย้งว่าพีระมิดนี้น่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ เนื่องจากมีความสมบูรณ์เกินกว่าที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ส่วนชาวพื้นเมืองก็เชื่อว่าพีระมิดนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อมาตั้งแต่ยุคโบราณจนกระทั่งมาถึงยุคของชาวอินคา และในบางครั้งพวกเขาก็เรียกพีระมิดแห่งนี้ว่าภูเขาลอยน้ำ เนื่องจากแสงอาทิตย์ที่สะท้อนกับนาเกลือที่อยู่รอบๆทำให้ดูเหมือนว่าพีระมิดโคโนเดออาริตาเป็นภูเขาที่ลอยอยู่กลางน้ำ ด้วยความที่ชาวพื้นเมืองมีความเชื่อว่าพีระมิดแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาจึงตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามบุคคลใดปีนขึ้นไปบนพีระมิดโดยเด็ดขาด 6. เทือกเขาตัววีหัวกลับ เทือกเขาตัววีหัวกลับหรือเทือกเขา Hornocal เทือกเขานี้มีความสูงในจุดที่สูงที่สุดประมาณ 2,700 เมตร มีความยาวมากกว่า 25 กิโลเมตร และมีเนื้อที่ประมาณ 155 ตารางกิโลเมตร และจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้าไปชมความงามของเทือกเขาอยู่ที่เมืองเอรูยา รัฐคูคุย เทือกเขา Hornocal เกิดขึ้นจากการสะสมตัวของหินปูนและตะกอนทะเลมาตั้งแต่เมื่อหลายล้านปีก่อน ซึ่งเมื่อผ่านการขัดเกลาด้วยสายลม แสงแดดและกาลเวลาแล้ว สิ่งต่างๆที่ทับถมกันเช่นนี้ก็ทำให้เกิดเป็นภูเขายอดแหลม ที่มีลักษณะคล้ายกับตัววีหัวกลับที่เรียงซ้อนไล่ระดับกันไป นอกจากนั้นสีสันของชั้นตะกอนที่แตกต่างกัน ก็ทำให้เทือกเขา Hornocal หรือเทือกเขาตัววีหัวกลับมีความสวยงามมากขึ้นไปอีกจนกระทั่งบางคนก็เรียกเทือกเขานี้ว่าภูเขาเจ็ดสีหรือภูเขาสายรุ้ง 7. สัตว์ประหลาดสองหัว เมื่อวันที่ 27 มีนาคมปี 2017 ทางเว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษก็ได้รายงานข่าวว่าหญิงสาวชาวอาร์เจนตินาวัย 46 ปีที่ชื่อว่านางสาวลูจัน อิโรเลส ได้เผยแพร่ภาพสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีลักษณะคล้ายงูแต่มีสองหัว ลำตัวยาวประมาณ 10 เซนติเมตร โดยที่ผิวและลวดลายบนลำตัวของมันก็มีลักษณะคล้ายกับงู นอกจากนั้นก็ยังมีดวงตาอยู่บนหัวทั้งสองหัวนั้นด้วย โดยนางได้พบมันอยู่ในสวนหลังบ้าน นางสาวลูจันก็ยังได้กล่าวต่อไปด้วยว่า ในขณะที่เธอและเพื่อนกำลังจะก้มลงไปดูมันใกล้ๆ สัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ทำท่าจะเข้าโจมตีเธอและเพื่อนอีกด้วย ซึ่งเมื่อภาพของสัตว์ประหลาดตัวนี้เผยแพร่ออกไปตามสื่อต่างๆแล้ว ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกันเป็นจำนวนมากว่ามันอาจจะเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการมาตั้งแต่ยุคโบราณ และยังไม่มีผู้ใดค้นพบมาก่อน แต่ในที่สุดแล้วเรื่องนี้ก็มีการพิสูจน์ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็คือหนอนผีเสื้อชนิดหนึ่ง อาร์เจนตินา ประเทศอันกว้างใหญ่และมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องประหลาดและสิ่งที่อยู่เหนือความรู้ของมนุษย์ที่รอคอยให้ค้นพบอีกมาก หรือบางทีสิ่งเหล่านั้นก็อาจจะกำลังใช้ชีวิตอยู่กับชาวอาร์เจนตินาอย่างแนบเนียนก็เป็นได้